สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เอลเลียสำรองทีเด็ดหงพลิกแซงพา สองถึงหนึ่ง ตัวสำรองช่วยกันพลิกเกม ให้ลิเวอร์พูลกลับมาแซงชนะคริสตัลพาเลซ สองถึงหนึ่ง จากประตูชัยท้ายเกมเขิงฮาวิเอลเลียตเป็นสามคะแนนสำคัญฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซ หนึ่ง ลิเวอร์พูล สอง สนามเซลเฮสภาคคริสตัลพาเลซกำลังฟอร์มตกอย่างแรงแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดในลีกเจอกับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงที่สิบห้าเกมในลีกเพิ่งแพ้ไปแค่เกมเดียวช่วง ยี่สิบ นาทีแรกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครองบอลบุกเหนือกว่าแต่กลับเป็นคริสตัลพาเลซ ที่ได้โอกาสทองในนาที ยี่สิบเจ็ด จังหวะสวนกลับเร็วจอร์แดนอายิวตะลุยขึ้นทางขวาผ่านเรียดเข้ากลางเจฟเฟอร์ซอนเลมาแปที่เสาสองไม่ห่างตัวอลิสซงเบเกอร์เซฟไปชนเสาเกมดำเนินไปถึงครึ่งชั่วโมงผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษเจ้าบ้านจังหวะออสซอนเอดูอาโดนเฟอร์จิลฟานไดสกิดล้มในกรอบโทษแต่หลังจาก วี เอ อาร์ เรียกให้ตรวจสอบผู้ตัดสินก็เป่าเป็นการฟาวล์ย้อนหลังที่วิลฮิลไปสกิดวาทารุเอนโดล้มคว่ำครึ่งหลังคริสตัลพาเลซมาได้จุดโทษจริงๆแล้วชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวสำรองแต่บอลได้ก่อนจะเร็วควอนซาแล้วโดนสกิดล้มหลังจากผู้ตัดสินเดินไปดู วี เอ อาร์ คราวนี้เป่าให้จุดโทษก่อนที่มาเตต้าลุกขึ้นมาสังหารเข้าไปให้เจ้าบ้านขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ ในนาที ห้าสิบเจ็ด เกมพลิกผันเมื่อเจ้าบ้านเหลือ สิบ คนในนาที เจ็ดสิบห้า จอร์แดนอายิวที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วไปทำฟาวล์หนักใส่ฮาวิเอลเลียตตัวสำรองทีมเยือนที่เพิ่งลงมานาทีเดียวนาที เจ็ดสิบหก ลิเวอร์พูลอาศัยความได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นตามตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ได้ทันทีเคอร์ติสโจนอีกหนึ่งตัวสำรองที่ลงมาในนาที เจ็ดสิบสี่ ผ่านบอลให้โมฮัมเหม็ดซาลาสำเร็จโทษด้วยเท้าซ้ายเข้าไปช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้าสิบหนึ่ง หงแดงมายิงประตูชัย สองถึงหนึ่ง ฮาวิเอลเลียตรับบอลจากซาลาก่อนลาก เข้าหักรอบโทษแบบไร้คู่แข่งเข้าใกล้จึงมีเวลาสับไกเท้าซ้ายเต็มเหนียวจากระยะ ยี่สิบ หลาเสียบตาข่ายหนักแน่นอนจบเกมลิเวอร์พูลบุกชนะคริสตัลพาเลซ สองถึงหนึ่ง ข่าวลือเจอเก้นคล็อปเล็งสอยมักซองลากครัวเข้ามาแทนที่ของโจเอลมาติปะ กลายเป็นกระแสที่มีข่าวออกมาให้พูดถึงในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาโอกาสคว้าตัวเข้าสู่ทีม เพื่อแทนที่ของโจเอลมาติปที่ได้รับบาดเจ็บหนักหัวเข่าแตกจนทำให้พลาดการลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลเป็นที่แน่นอนแล้วซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมองหาผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่ของโจเอลมาตีปโดยด่วนเพราะไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตกองหลังได้เหมือนกับช่วงหลายปีก่อนโดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของจอห์นครอสซึ่งเป็นบรรณาธิการข่าวของเดอะ มิเรอร์ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นกำลังถูกบังคับให้เข้าสู่ตลาดซื้อขาย ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะเปิดทำการในอีกไม่ช้านี้จากเหตุการณ์ที่เซนเตอร์แบ็กคอของทีมอย่างโจเอลมาตีฟได้รับบาดเจ็บหนัก และในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเล็งไปที่แม็กเซนส์เลครอยเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรวอฟสเบิร์กและกองหลังรายนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลถ้าหากจะมีการซื้อขายนักเตะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว หลักก็ลิเวอร์พูลก็คงจะเล็งการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังต้องการผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีม เป็นการด่วนนั่นเองโดยถือได้ว่ามักซองลากครัวที่ตอนนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีและลงเล่นให้กับวอล์ฟบวกไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย นัดนั้น ถือเป็นนักเตะที่ต่อรองตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้น ต้องการเป็นอย่างมาก และการที่ตัวของลากครัวเป็นผู้เล่นชาวฝรั่งเศส และมีอายุเท่ากับอิบราฮิมาโคนาเต้นั้น ทำให้ลิเวอร์พูลมองว่าการสร้างคู่เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศส ให้อยู่ทีมเดียวกันนั้นน่าจะเป็นการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมในระยะยาวโดยคาดการณ์กันว่าลากครัวนั้นน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งซึ่งถือได้ว่า หาเป็นราคาค่าตัวที่ถูกมากๆเมื่อเทียบกับประสบการณ์ของผู้เล่นรายนี้และนอกจากลากครัวแล้วนั้นลิเวอร์พูลยังเล็งไปที่มาร์คเกฮิกองหลังทีมชาติอังกฤษและของสโมสรคริสตัลพาเลสด้วยอีกคนแต่ก็มีแนวโน้มว่ามาร์คเกฮินั้นน่าจะถูกวางเอาไว้สำหรับเป็นการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่าโดยทางลิเวอร์พูลนั้นจะใช้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสในวันเสาร์นี้เป็นเกมดูฟอร์มการเล่นของมาร์คเกฮิไปด้วยในตัวแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าการที่มาร์คเกฮิเป็นนักเตะชาวอังกฤษนั้นค่าตัวขั้นต่ำของเขานั้นน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็น ราคาค่าตัวที่สูงกว่าลากครัวเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นมีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะเสริมทัพผู้เล่นและตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของโจเอลมาตีฟดังนั้น ต้องมารอลุ้นกันว่าในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูล จะสามารถคว้าตัวกองหลังคนไหนเข้าสู่ทีมได้บ้างและก็เชื่อได้ว่าจะมีการเสริมทัพผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนนะครับ รอยฮอดสันยืนยันว่าเขาไม่รู้สึกกดดันที่จะถูกไล่ออกถ้าหากพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในวันนี้หลังกำลังถูกแฟนบอลตัวเองโห่ไล่อย่างหนักรอยฮอดสันผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลสได้ออกมาเปิดใจล่าสุดโดยยืนยันว่าตัวของเขานั้นไม่มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่อย่างใด หลังจากที่ในตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าตัวของปูรอยนั้นมีโอกาสที่จะถูกเด้งออกจากตำแหน่งได้เลยถ้าหากพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มการเล่นที่สู้ไม่ได้ ซึ่งเหมือนกับว่าผลการแข่งขันนัดนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินชะตาของเขานั่นก็เพราะว่าตอนนี้แฟนบอลคริสตัลพาเลซจำนวนมาก เริ่มรู้สึกไม่พอใจกับการทำทีมของปูรอยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้รอยฮอดสันกุนซือครัวเฒ่าในวัย เจ็ดสิบหก ปีรายนี้ เพิ่งจะพาคริสตัลพาเลซเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากการลงสนาม แปด นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก โดยในเกมนัดล่าสุด เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่คริสตัลพาเลซพ่ายให้กับบอร์นมัธทีมโซนท้ายตารางอด้วยกันไป สองถึงศูนย์ โดยหลังจบเกมนั้น รอยฮอดสันได้ถูกแฟนบอลของทีมตัวเองตะโกนโห่ไล่ให้รับผิดชอบผลงานของทีม และลาออกจากทีมไปได้แล้ว ซึ่งตัวของเขานั้นก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกับตัวของเขา ใช่ผมยอมรับว่าผมเบื่อตัวเองเหมือนกันที่พาทีมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลย ในช่วงที่ผ่านมา แต่ผมก็ไม่ตื่นตระหนกกับเรื่องนี้แต่อย่างใด เกี่ยวกับอนาคตของคริสตัลพาเลซผมรู้ดีถึงศักยภาพของทีมว่า เราสามารถเอาตัวรอดได้ในฤดูกาลนี้ และผมก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะของผม และมันเป็นคำถามที่แฟนบอลทุกคนต้องรู้ว่าในตอนนี้สโมสรของเราอยู่ในตำแหน่งไหนและก็นับว่าโชคดีมากที่ประธานสโมสร มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีและพร้อมให้โอกาสผมและผมหวังว่า เราจะสามารถพลิกสถานการณ์ให้กลับมาดีอีกครั้งได้และต่อให้ทีมของเราต้องพ่ายแพ้ให้ก่อ ฮับลิเวอร์พูลในวันนี้ผมก็เชื่อว่าผมคงจะไม่ถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างแน่นอน โดยเกมนัดนี้ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คนั้น เชื่อได้ว่าน่าจะมีแฟนบอลจำนวนมากที่จะเข้ามาตะโกนขับไล่รอยฮอดสันอีกครั้งดังนั้น ผลการแข่งขันนัดนี้อาจจะส่งผลโดยตรงกับกุนซือจอมเก่ารายนี้แต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้น พวกเขามีเป้าหมายเดียว ก็คือการกลับออกจากถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คพร้อมกับสามคะแนน ดังนั้นเกมนัดนี้จึงเป็นอีกเกมที่น่าสนใจว่าอนาคตของรอยฮอดสัน จะเป็นอย่างไรถ้าหากทีมของพวกเขานั้น ไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ